ถามคุณนู่นเลย
โอเคนะจ๊ะ
ค่ะเบลล่าคะปีนี้แต่งชุดไทยอีกครั้งค่ะเป็นไงบ้างคะ
ปีนี้เป็นนางสงกรานต์
ใช่ค่ะก็ดีเลยค่ะวันนี้ก็คือเป็นวันเปิดนะคะวันแรกเลยค่ะวันนี้ก็King Power ก็ให้เกียรติให้เบลมาเปิดงานเลยค่ะ
ตอนนี้ความรู้สึกที่อยู่บนหลังค่ะวันนี้
รู้สึกเหมือน <laughs> โอ้ยบอกไม่ถูกเลยค่ะ คือด้วยความที่เหมือนสมมุติเป็นนางพงษาเทวีอะค่ะก็คือจะต้องนิ่งๆนิดนึงแล้วก็คือเหมือนแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจัดเต็มค่ะก็จะต้องแบบนิ่งๆนิดนึงแล้วก็อยู่บนเสลี่ยงก็ค่อนข้างสูงก็จะเกร็งๆนิดนึงค่ะ
ตลอดเส้นทางก็เห็นผู้คนมาต้อนรับ
โอ้ยคนเยอะมากเลยค่ะ คือความจริงเราไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ เพราะว่านี้เป็นวันแรกด้วยค่ะ แล้วก็คือยังไม่ถึงวันจริงค่ะ แต่ว่าคนมาเยอะมากๆค่ะ
ซึ่งภายในงานก็มีอะไรให้เดินชมชิมช็อปเยอะมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็มีพวกโชว์ต่างๆด้วยค่ะ ซึ่งมีถึง3 ทุ่มเลย ใครที่อยากจะมาเยี่ยมชมก็ได้ถึงวันที่ 16 เมษายนเลยค่ะ
อย่างวันนี้แต่งชุดไทยเป็นไงบ้างคะเบลแล้วก็มีโอกาสได้ใส่บ่อยอยู่เหมือนกันยังตื่นเต้นอยู่ไหม
ก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งค่ะ เพราะว่าคือเหมือนแต่ละปีก็นางเทวีก็คือจะเปลี่ยนไปตามแต่ละปีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งที่เบลยังไม่เคยแต่งมาก่อนเลยค่ะ
ถือเป็นครั้งแรกของเบลไหมคะสำหรับเป็นนางสงกรานต์
ไม่ค่ะ ปีที่แล้วก็มาค่ะ
ฝากถึงงานนี้ค่ะ
ขอเชิญชวน
ค่ะก็ยังไงก็ฝากเชิญชวนนะคะสำหรับใครที่อยู่กรุงเทพนะคะก็อย่าลืมมาเที่ยวที่รางน้ำเลยค่ะก็มีงานมีกิจกรรมอะไรมากมายเลยนะคะถึงวันที่ 16 เมษายนนะคะ
ค่ะตอนนี้ช่วงนี้เรนูมาแรงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างคะตัวเบล
เนี่ยคืองานวันนี้นะคะไม่มีใครเรียกเบลล่ามีแต่แบบเรนูบ้างซอบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีใจค่ะดีใจที่คนชื่นชอบค่ะแล้วก็คนจดจำเราที่เป็นตัวละครค่ะ
ตอนแรกกดดันไหมคะว่าแบบกระแส feedback มันจะมายังไงอะไร
กดดันไหมก็ทำเต็มที่แหละค่ะคือด้วยความที่ด้วยบท เอยอะไรเอยแล้วก็คือเป็นผลงานของพี่ออฟด้วยพี่ยุ่นเขียนบทแล้วก็คุณจุฬามณีคือทุกอย่างมาพร้อมอยู่แล้วอะค่ะคือคนเนี่ยรอจับตามองเลยแหละแต่ว่าคือ เราก็ทำอย่างเต็มที่ออกไปแล้วก็พอ feedback ออกมาแล้วคนดูชอบแล้วคนดูสนุกก็ดีใจมากค่ะ
ๆตอนนี้เหมือนทั้งประเทศแบบเป็นทีมเรนูกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยฝากตบพี่ไล
ยังไงก็ ขอให้เป็นทีมเรนูต่อไปนะคะยังไงก็รอดูด้วยว่าคือพี่ไลเนี่ยจะมีฤทธิ์อะไรอีกที่จะมาสู้กับเรนูค่ะ
อ่ะพูดถึงฉากที่บูตบกันหน่อยเป็นยังไงบ้าง
แต่ฉากตบ เออยังไงบ้าง
ไม่ได้แค่ตบแล้วใช่ไหมคะ <laughs> คือไม่หยุดพูดสักทีนี่ขอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราว่าเรียวดีอะค่ะคือถ้าถามถึงความเป็นสิ่งที่เรนูเคยเจออันเนี้ยคือยังน้อยเลยด้วยซ้ำ กับสิ่งที่พี่ไลควรจะโดนอะไรอย่างเงี้ยแต่คืออันนี้คือสุดกลั้นแล้วจริงๆถึงทำออกไปแต่ก็ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีหรอกนะคะ
ตอนถ่ายทำเป็นยังไงคะกับแพร
ค่ะ กับแพรคือโอ้โหคือมันเหมือนเป็นการบู๊กันเลยล่ะค่ะก็ต้องนัดคิวกันว่าคือเดี๋ยวแพรซ้ายนะเดี๋ยวมือพี่ขวาไปอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอถึงเวลาถ่ายทำจริงคือมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดอะค่ะด้วยอารมณ์ด้วยอะไรต่างๆก็อาจจะมีโดนจริงกันบ้างนิดหน่อยแต่ก็แบบก็ขอโทษขออะไรกันไว้แล้วแล้วก็ขอบอกว่าไม่ใช่น้ำลายเบลนะคะ <laughs> เบลไม่ได้ถุยจริงค่ะเป็น
เหมือนจากนั้น ค่อนข้างที่เป็นที่พูดถึงแบบ
หลายคนแบบว่าโดนจริง
ถูกค่ะ
สะใจหลายคน
ไหมอะไรเงี้ย
เป็นผู้ช่วยผู้กำกับค่ะเขาเหมือนเอาน้ำใส่สลิงไว้แล้วเขาก็พ่นใส่หน้าแพรค่ะ
สะใจ
แต่พอตัดออกมาคนก็ค่อนข้างอินกับฉากนั้นเนี่ย
โดยหน้าคืออะไรคือไปหมดเลยค่ะอารมณ์ตอนนั้นก็คือโมโหแทนย้อยมากค่ะคือพี่ไลอยู่นิ่งๆไม่เป็นใช่ไหมอย่างเงี้ยต้องจัดการแทน
อย่างตัวเราเองพอแบบมันรับบทหลังๆบทมันค่อนข้างแรงลงไม้ลงมืออะไรเงี้ยตัวเราเองตอนที่แสดงมันต้องปล่อยของออกมาไงบ้างคะ
ก็เต็มที่อยู่แล้วค่ะตั้งแต่ตอนแรกแหละคือก็จะเห็นว่าเรนูก็มีฤทธิ์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วจนพอมาหลังๆก็อาจจะได้เผยมุมอะไรต่างๆมากขึ้นแต่ว่าคือหลังจากนี้ก็เรนูก็มีมุมน่าสงสารนะคะยังไงก็ <laughs> อยากให้ทุกคนรอดูค่ะรอให้กำลังใจด้วยนะคะ
มีพวกช้ำน้ำเขียวกลับบ้านไหมคะเวลา
มีเป็นธรรมดาเลยค่ะบางทีคือโดนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเตะขาตัวเองบ้างอะไรบ้างบางทีก็แบบข่วนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นเรื่องปกติแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะขอให้งานออกมาดี
จะมีบู จะมีบูหนักหลังจากนี้อีกไหมคะ
บูหนัก โดนทำอะมีค่ะ นี่โดนทำแล้วนะจะโดนทำแล้วทำเขาไว้เยอะค่ะ
เบลเคยคิดไหมคะว่าแบบตอนที่เราแสดงกลัวจะคนจะไม่เชื่อเพราะเราด้วยความแบบหวานอะไรอย่างเงี้ยพอต้องมาแบบตบตีหรือแบบบทแรงๆ
ก็คืออันนั้นคือสิ่งที่คุยกับพี่ออฟพี่แดงตั้งแต่ตอนต้นเลยค่ะว่าเราจะต้องทิ้งความเป็นเบลล่าความเป็นจากการะเกดหรืออะไรต่างๆที่เราเคยเล่นมาแล้วคือเหมือนสร้างตัวเรนูขึ้นมาใหม่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะก็ พยายามจะทิ้งทุกอย่างแล้วก็เป็นแบบเรนูแบบเป็นชาวบ้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยให้ได้มากที่สุดค่ะ
ถือว่าประสบความสำเร็จไหมคะกับความพยายามที่เราสลัดออกไป
ถ้าสำหรับตัวเบลกับ feedback ที่ได้รับก็ถือว่าพอใจเลยค่ะ
เรียกว่าหายเหนื่อยเนาะ
หายเหนื่อยเพราะว่าถ่ายกันทรหดอดทนมากถ่ายค่อนข้างนานเลยค่ะเรื่องนี้แล้วคือด้วยบท37ตอนบท ค่ะก็ถ่ายค่อนข้างนานจากปกติที่แบบประมาณ20กว่าอะไรเงี้ย
หลายคนชื่นชมแบบกับเจมส์เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคู่จิ้นกันแต่พอมาเป็นเรื่องนี้มันก็กลายเป็นว่าเป็นพี่เป็นน้องกันจริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ดีใจนะคะที่เหมือนคนไม่ได้ติดภาพเก่าอะค่ะเพราะคือก็ เหมือนบทแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคู่กันแต่คือก็มีความสัมพันธ์อะไรที่ดีต่อกันนะคะ
อ่ะแล้วค่ะเหมือนมีฉากพี่เวียก่อนหน้านี้ออกมาตอบว่าแบบไปหาเบลล่าที่กองอะไรอย่างงี้วันนั้นเป็นไงบ้างคะกับการที่เขาแบบมีโอกาสไปอยู่ที่นั่นด้วย
หลักๆไม่ได้มาหาเบล มาหาพี่ออฟอยากเจอพี่ออฟมากก็ถามว่าเอ้ยวันนี้คือมาทำธุระแถวใกล้ๆกองถ่ายพอดีเลยพอจะเข้ามาได้ไหมอะไรเงี้ยเบลก็ไปขออนุญาตพี่ออฟก่อนว่าได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่ากลัวว่าอาจจะไม่สะดวกหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่พี่ออฟคือ welcome เลยแล้วพี่เขาก็ไม่ได้มา อะไรกับเบลเลยก็ไปนั่งอยู่กับพี่ออฟค่ะกับน้องบีบีค่ะ
อยากจะ อืมคือ อยากจะไปขอวิชาหรืออะไรเงี้ยหรือไม่แอบดู
ก็อยากไปดูพี่ออฟแล้วก็ไปคุยกันเรื่องกล้องค่ะ
อืม
พอข่าวมันออกมาแบบว่าเขาไปตามเฝ้าเรา
ตามเปล่า
ไม่เฝ้าไม่มีการเฝ้าอยู่กับเบลได้แบบนับเวลาได้เลยค่ะค่ะส่วนมากคือไปอยู่กับพี่ออฟค่ะ
อืม
เราได้เห็นตอนที่เราถ่ายทำไหมคะได้ดูได้ไปนั่งดูตอนนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้ดูค่ะแต่ว่าเบลก็ไม่รู้ว่าคือพี่เขาได้ดูฉากไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเบลก็ต้องโฟกัสบทอะเบลพูดบทยาวมากเลยวันนั้นจำได้เลยคือถ่ายกับน้องวันนาค่ะ
อืมอืม
ก็จะเป็นคนที่แบบพูดยาวอยู่แล้วคือ พี่เวียจะทำอะไรทำเลยค่ะเบลไปอ่านบทก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ใช่ฉากที่เราลงแล้วแบบเขามาเมนใช่ไหมคะว่าฉากที่มันฉากนี้มันคุ้น
ฉากนั้นแหละค่ะ พูดยาวมาก
ๆเออ
ค่ะ
เขาไปบ่อย
มาแล้ว
เราก็ตื่นเต้นไหมคะแบบว่า
ไหมคะ
เหมียวก็ถ่ายรูป
พี่คนอื่นตื่นเต้นมากค่ะแต่เบลตื่นเต้นกับสิ่งที่เราจะต้องถ่ายนี่แหละเพราะว่าคือบทยาวมากค่ะ
อืมนี่เป็นครั้งแรกที่เขาไปที่กองปะคะ
ถ้าคือถึงขั้นมาแบบว่านั่งคุยกับผู้กำกับน่าจะเป็นครั้งแรกค่ะ
อ๋อแสดงว่าก่อนหน้านี้ก็มีแอบแวะไปหาอยู่บ้าง
มีมาใช่ก็มีนิดหน่อยค่ะนานๆทีค่ะ
ย้อนไปงานคอนเสิร์ตค่ะก็ไปให้กำลังใจที่คอนเสิร์ตเป๊กเหมือนกันพี่เวียค่ะเป็นไงคะ
ค่ะก็พี่เขาว่างพอดีค่ะแล้วก็บอกว่าไม่ได้ดูคอนเสิร์ตนานแล้วหาบัตรให้หน่อยบอกวันนั้นเลยแล้วก็ไปถามแบบพี่ๆทีมงานค่ะแล้วก็หาบัตรมาให้ค่ะ
เออ อัพ IG story แบบโอ้โหเชียร์สุดอวยสุด
โหค่ะอาจจะเป็นภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ค่ะก็เหมือนกับแบบเหมือนแฟนคลับก็ค่อนข้างว้าวกับโชว์ที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเบลเป็นครั้งแรกด้วยค่ะที่เป็น guest คอนเสิร์ตให้กับศิลปินที่เป็นนักร้องค่ะ
ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะคะสำหรับพี่เวียเพราะว่าเบลล่าออกมาเต้นแบบโชว์สเต็ปแบบเซ็กซี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เขาว่ายังไงบ้าง
ก็ไม่ได้ถามอะไรแบบลงลึกขนาดนั้นนะคะแต่ว่าพี่เขาก็ชมแหละค่ะเพราะว่าอันนี้ก็คือเบลไม่ได้บอกใครเลยว่าเบลเป็น guest คอนเสิร์ตให้กับพี่เป๊กเพราะว่าคือก็อยากให้ทุกคนเซอร์ไพรส์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ออกมาก็ไม่ใช่แค่พี่เขาคนเดียวที่เซอร์ไพรส์ก็เป็นทุกๆคนที่ได้เห็นภาพอะค่ะก็เซอร์ไพรส์
คือเขาไปเพราะว่าแฟนคลับเรียกร้องหรือเปล่าเพราะเหมือนรอบแรกพอมีภาพหลุดออกไปว่ามีซีนหวานกันอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยบอกว่าอยากให้
แอบไปพุงหรือเปล่า
ไม่ได้เพราะว่าเหตุผลนั้นเป็นเพราะว่าก็อยากมาดูจริงๆค่ะเพราะว่าอันนี้คืออย่างที่บอกเป็นครั้งแรกด้วยค่ะของเบลค่ะ
อ่า เหมือนพี่เวียเหมือนบอกว่าอยากจะตามเบลล่าไปทุกที่เลย
<laughs> อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับประเด็นตอนนั้นที่พูดค่ะ <laughs> อันนี้น่าจะอยากมาดูจริงๆค่ะ
สงกรานต์ไปมีแผนไปไหนยังไงกันไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้มี plan อะไรเลยค่ะก็จะมี plan กับคุณแม่
ไปทำบุญ
ใช่ประมาณนั้น
ตอนปีใหม่ที่เขาก็ไปทำบุญกับคุณแม่เราด้วยจะมีแบบว่าว่างชวนไปด้วยกัน
อ๋อถ้าว่างตรงกันก็อาจจะมีค่ะเดี๋ยวจะลองชวนดู
อ่ารอโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ